นิวนิวได้แล้วนะแฟนเด็กใช่ปะอุ้ย
อุ้ย กลางวงต่ำเลยนะ
โอ้ย
พี่ต้อมก็รู้อยู่
ยังยังไม่
เออพี่ต้อมรู้อยู่แล้วแหละอ่ะไปเนอะพี่ต้อมค่ะหน้าตาสดใสนะคะมีแฟน
แล้ว รู้อยู่แล้วแหละ มองกลาง
อืม
เด็กใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ฉันมีแฟนเด็กตลอดนะ
ต้องเดินหน้าหน่อยไหม เดินไหมเดินไหมเดินหน้าไหมเดินหน้าหน่อยเออนิด
เด็กอีกแล้วครั้งนี้
โอเค
นึงโอเคครับ
ครับ
คนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็
ยังคงคอนเซปต์บริโภคอายุน้อยกว่าใช่ไหม
ทานเด็กอยู่ทานอายุน้อยกว่า
ไม่ต้องถามก่อนว่าเด็กมันบริโภคคนแก่หรือเปล่าเพราะว่าคนแก่ไม่เคยเข้าไปบริโภคเด็กก่อน
เอ อ
อ่า
เออ คือคนนี้ยังไงพี่ต้อมเจอกันหรืออะไรยังไงกันครับ
ก็จริงๆคือแบบก็เคยทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
อืม ก็
คลิกกันตอนไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน คลิกกันตอน นางส่งเพลงมาให้ฟังมั้งเพลงของจรัลมโนเพ็ชรเราก็เลยแบบ
อ๋อ
อ้าว จีบฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ก็เลยแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออายุห่างกันอะไรเท่าไหร่พี่ต้อมเยอะ
เท่าไหร่คะพี่ต้อม
โอ้ยนิดเดียวคนนี้แค่แปดปีเอง
ไหมครับ โอ
แปด้ปีเอง
เออคือ
แต่ว่าเคยมากสุดยี่สิบเอ็ดปีใช่ไหม
ไม่ได้เยอะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม
อืมแต่คือ
ยี่สิบห้า
คือเขาดูแลเอาใจใส่เราอะไรยังไงไหมพี่ต้อม take care ดูแลดีไหมครับ
ก็ดีค่ะ ก็ดี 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 ดีเลยแหละ ดีเลยแหละ เพราะว่าเขาจริงๆแล้วเขาจะรู้ว่า เราเป็นคนค่อนข้างใจร้อน ขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเริ่มต้นจาก จากเห็นสภาพเราที่เราเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ ก็รับได้ในทุกอย่าง ก็ดูใจเย็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาทำให้เราเปลี่ยนไปไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ แต่เราก็จะต้องบอกว่าแบบเฮ้ยต้องรับสภาพเราแบบ
เออ
แบบนี้นะ เราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
กรุณาทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
อันนี้คบมานานแค่ไหนละคะ
ก็ปีกว่าเอง
อื
อืม
ม
ลงตัวทุกอย่างเนาะ
ลอง
ก็ลงตัวนะ ก็ลงตัว เพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบเขาน่าจะใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แล้วก็เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเออ นานๆทีจะมีคนที่แบบรับสภาพเราได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
อย่างนี้ก็คือตัดตัด
ก็คือไม่
ก็จะ
เรื่องทะเลาะกันไปได้เลยใช่ไหมครับว่าแบบ
ตัด
ไม่มีแน่นอนอะไร
ตัดเรื่องทะเลาะไปได้เลย คือเราอะเป็นคนชวนทะเลาะ <laughs> เราเป็นคนชวนทะเลาะมากกว่า แต่เขาก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่ ไม่ทะเลาะ ไม่ทะเลาะกับอะไรทั้งสิ้น บางทีคือแบบวีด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 ไปก็แบบ เออ ไม่รู้จะวีดเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็จะนั่งแบบ คือแบบ เฮ้ยมึงรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่า
ที่โมโห
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คือเขายอมเราหมดเลยเหรอพี่พี่ตั้มเวลาเราอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาเลยยิ่งยิ่งรักอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็รัก <laughs> ก็มีบ้างนะ
เออเออ
มันอยู่กันมาก็แล้วพักใหญ่แล้ว
พี่ต้อมคำถามสุดท้ายแล้ว
อืม
ครับ
แบบแบบเวลาแบบว่าเรา ชาวเน็ตเข้ามาแบบคอมเมนต์ว่าเราแบบว่ามีแฟนเด็กมีแบบเปย์เด็กหรือเปล่าเรารับมือกับมันยังไง
อืม คอมเมนต์ดราม่า
อืม ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าเฉย ๆ แล้วก็ไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยอ่าน เพราะว่าบางทีเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราจิตตก เพราะเราจะโดนแบบ แบบเนี้ยมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อืม ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว ก็จะแบบว่า เออ กินเด็กนะ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบแล้วไง อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ห้ามไม่ได้เนาะ มันก็ อืม
ก็คือปล่อยผ่าน
ปล่อย
ครับผม
เลยเนาะปล่อยผ่านดรา
ผ่านดราม่า
ก็ปล่อยผ่านไม่
ม่าเนาะพี่ต้อมเนาะ
ไม่เอามาใส่
แล้วตัวตัวเขาเครียดบ้างไหมครับว่าแบบว่ามีกระแสแบบนี้เข้าไปหา
จิตตก เขาไม่เครียดค่ะ เขาก็เฉย ๆ เขา เขาก็อยู่ส่วนเขาไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคขอบคุณค่ะ